ก็คือวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับนโยบายข้าวค้างโกดัง10 ปีนะทุกคน ก็คือแบบคิดได้ยังไงอ่ะจะเอาข้าวค้างโกดังออกมาให้คนไทยกิน หรือว่าจะเอาไปขายคนแอฟริกา คือแบบเหมือนจะออกมาฟอกขาวให้คุณยิ่งลักษณ์หรืออะไรฉันไม่รู้นะแบบ แต่พอได้ยินอะไรเนี่ยเราอึ้งอ่ะแล้วแบบแถมจะต้องซาวข้าว15 ครั้งถึงจะสะอาด แค่คิดก็สยองแล้วทุกคนนโยบายข้าวค้างปีค้างสต็อกเนี่ย อลิเซีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วนะคะ สนามเด็กเล่นแถวบ้าน พาเด็กๆมาวิ่งเล่น เข้าไปข้างในลูกเข้าไปเล่นข้างใน เออ นี่นะคะสะอาดสวยงาม เขาก็จะมีสัตว์ต่างๆ มี ของเล่นมีร้านขายไอติมนม ก็จะมาที่นี่ประจำเวลาอากาศ ก็จะมาที่นี่ประจำถ้าอากาศดีนะคะ ดอกไม้สวย คนเต็มเลยทุกคน ก่อนอื่นมาถึงก็ต้องทาครีมกันแดดนะทุกคน เพราะว่าอากาศร้อนมาก ลูกก็มองแล้วนะคะ ไปแล้ว เออ อะไรลูก แพะเบ๊ะเบ๊ะ เก๊ก เที่ยวไปไหน Come here. Come here. ดาอกน่ะ เนี่ย ระวังมัน หืม หืม bye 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 จะบังทำไมล่ะลูก เอาหญ้าให้แพะ <laughs> จักรจี จักรจีกิ๊กกิ๊กกิ๊ก กิ๊กกิ๊ก เขาก็จะเอาหญ้าให้แพะกันนะคะทุกคน เด็กๆชอบใหญ่เลย เด็กๆสนุกใหญ่เลยนะคะ ในการให้อาหารนี่นะคะ โอ้กระต่าย สวยจังเลย โอ้โห ทีโอดีใจ ทีโอเห็นไหมนั่นแฮมสเตอร์ ทีโอ ดาแฮมสเตอร์ นะคนนี้ตัวใหญ่คนนี้ตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ไก่ระวังมือนะอย่าเอานิ้วไปแย่นะ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ เห็นไหมเห็นแฮมสเตอร์ไหม konijn ดิ konijn เห็นไหมพี่โต้ konijn konijn แล้วไง เนี่ยกระต่าย ดูกระต่ายตัวเบอเริ่มเลย เลี้ยงเอาไว้ให้ดูนะคะแบบให้เด็กได้มาศึกษา เรียนรู้แบบวิถีธรรมชาตินะคะที่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆนะคะมา เดินเที่ยวดูไก่โอ้โหตัวเบอเริ่มเลยไก่ มีนกด้วยมีนกกระจิบ มีนกกระจิบ ไป พี่โอ้ นุ่มมากเลย konijn ตัวนี้กระต่ายตัวนี้ขนนุ่มมากเลยทุกคนดู โอ้โหนิ่ม ทีโอเขาก็จะ ชอบมากๆนะคะธรรมชาติเนอะที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวกันเป็นแบบธรรมชาติเนอะ ไปถ่ายรูปตรงนั้นกันเด็กๆกับ ดูตรงนี้แล้วไปกินไอศครีมแล้วไป เที่ยวคะไป ก็คือคนที่นี่เขาก็จะชอบเที่ยวกันแบบธรรมชาติเนอะทุกคนแบบมีสัตว์ป่าอะไรอย่างเงี้ย แพะแกะ ให้เด็กๆได้ดูได้เรียนรู้ธรรมชาตินะคะ ก็คือจะแบบ เนาะ เขาสร้างมาแบบให้เด็กๆอะมาเที่ยวมาเดินพักผ่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ดีฉันก็ว่าก็ดีนะแบบ เป็นธรรมชาติ สวยงามมากเลยเป็นธรรมชาตินะทุกคน ก็คือจะเป็นแบบ บรรยากาศดีมากๆเลยฉันชอบหน้าร้อนมากๆทุกคน โอ้ อลิซาเค้ก this is mooi เข้าไปไม่ได้ลูก ดอกไม้สวยงามนะคะทุกคน สวยมากๆ สีเหลืองงามอร่ามตานะคะ ปีหนึ่งจะออกสักครั้งนึงเนาะ It's for you ขอบคุณค่ะ นี่นะคะคือดอกหญ้าเนี่ยทุกคนดูสิขนาดดอกหญ้าที่เนี่ยยังสวยเห็นปะ เป็นธรรมชาติมากๆ ก็คือคนที่นี่เขาจะชอบธรรมชาติจริงๆนะทุกคน เห็นปะทุกอย่างอย่างแบบเป็นธรรมชาตินี่ขนาดแบบสวน สนามเด็กเล่นแถวบ้านฉันนะเนี่ยคือใกล้ที่สุดแหละ ก็คือยังเป็นธรรมชาติฝรั่งที่นี่ส่วนใหญ่นิยมเที่ยวป่าเนาะเดินป่าเดินธรรมชาติแบบ ทุกอย่างอนุรักษ์ไว้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันเห็นข่าวเรื่องข้าว10 ปีของเมืองไทยใช่ป่ะแล้วฉันก็แบบ โอ้ยรู้สึกแบบทำไมแย่มากๆเลยอะทำไมทำกันอย่างนี้อะได้ข่าวว่าจะส่งไปแอฟริกาด้วยไม่ใช่หรอแบบ หรือว่าส่งไปแล้วอะอย่าเพิ่งส่งนะก็คือแบบในสายตาของชาวต่างชาตินะข้าวไทยคือแบบมีประโยชน์มากๆดีมากๆมีชื่อเสียงโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิไทยคือแบบขึ้นชื่อมากๆอะเป็นข้าวที่แบบดังในระดับโลก แล้วแบบจะมาเสียชื่อกันเพราะไอ้ข้าวเก่า10 ปีเหรอทุกคนก็คือฉันไม่เห็นด้วยอะในเรื่องข้าวเก่า10 ปีอะคือแบบข้าวเป็นมะเร็งข้าวอะไรก็คือแทนที่คุณจะทิ้งไปคุณกลับจะเอามาให้ประชาชนกินจะเอาไปขายแล้วจะส่งออกต่างประเทศแบบนี้มันใช้ได้เหรอจริงไหมอะ มัน nonsense มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆประเทศไทยตอนนี้แบบ ยิ่งรัฐบาลชุดนี้ฉันไม่อยากจะออกมาพูดนะประณามแบบว่าเป็นไอ้พวกสามกีบว่ารัฐบาล แต่แบบมันเหลืออดอะแล้วตอนนี้คนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองมันเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆทุกคนมันเป็นเรื่องแบบรับไม่ได้จริงๆในเรื่องข้าวเก่าข้าวเน่าอย่างเงี้ย ข้าว10 ปีคุณยังจะเอามาขายอะยังจะส่งไปให้ต่างชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงก็คือที่จากที่ฉันอยู่ต่างประเทศนะคือข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวที่มีมูลค่ามีชื่อเสียงฝรั่งให้การชื่นชมในเรื่องข้าวไทยนะแต่พอมาเจอแบบนี้เรารับไม่ได้จริงๆทุกคนคือแบบฉันก็อยากจะให้รัฐบาลนะคิดดูให้ดีๆในเรื่องนี้ หรือว่าเห็นบางคนก็บอกเขาจะเอาไปผสมให้ เอาไปผสมแล้วขายให้ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำจริงๆหรือเปล่านะถ้าทำมันก็เป็นอะไรที่แย่มากๆไม่ดีเลย โอเคเดี๋ยวฉันเดินเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปคุยกันต่อเนาะนี่เดียว เด็กๆนั่งกินไอติมกันนะคะทุกคนวันนี้คือแบบคนเยอะมาก ฉันก็กินกาแฟเหมือนเดิม ย่าเจ๊ก็ ให้หมามาไปออเดอร์ให้เหรอ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกินกาแฟกัน ก็คือ เด็กๆก็กินน้ำกันนะคะ เราก็แบบอากาศดีก็คนก็ออกมา กินกาแฟกันเลย อันนี้กันหรือมันทักทาย มันละสมิลเติ้ลเหมือนกัน กินกาแฟนะคะ กินไอติมนะคะ อร่อย ตอนนี้เราก็นั่งพักกันเนาะฉันซื้อไอติมมอคค่ามากิน อร่อยมาก กินไหม มอคค่า coffee ก็คืออากาศมันจะร้อนๆคนก็จะออกมา เดินเล่นกันมากเลยนะคะ อากาศแบบร้อนสุดๆ คนก็จะมองนั่นแหละแต่แบบฉันไม่สนใจ ก็คือเหมือนแบบเราขาดแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เข้ามานั่งร่มๆแล้วนะคะ เล่นทรายกันเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับนโยบายข้าวค้างโกดัง10 ปีนะทุกคน ก็คือแบบคิดได้ยังไงอ่ะจะเอาข้าวค้างโกดังออกมาให้คนไทยกิน หรือว่าจะเอาไปขายคนแอฟริกา คือแบบเหมือนจะออกมาฟอกขาวให้คุณยิ่งลักษณ์หรืออะไรฉันไม่รู้นะแบบ แต่พอได้ยินอะไรเนี่ยเราอึ้งอ่ะแล้วแบบแถมจะต้องซาวข้าว15 ครั้งถึงจะสะอาด แค่คิดก็สยองแล้วทุกคนนโยบายข้าวค้างปีค้างสต็อกเนี่ย ก็คือแบบรัฐบาลนี้แบบคิดออกมาแต่ละอย่างแต่ฉันขอชมเชยในเรื่องยาเสพติดนะที่เอากัญชา ที่จะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอะโอเค อันนี้ฉันชื่นชมแต่ไอ้เรื่องข้าวเก่าค้างสต็อกเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยทุกคน ก็คือเห็นคนออกมาด่าเยอะมาก คือข้าวอ่ะมันของอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเก็บนานอ่ะมันมีเชื้อโรคกินแล้วเป็นมะเร็งจริง ๆ ขนาดแบบ แค่อาหารอ่ะ ที่เนี่ยเขาก็1 ปีเขาก็ต้องให้ทิ้งแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณเก็บไว้นานค้างสต็อกมันก็จะเป็นแบบของขึ้นเห็ดขึ้นรากินไม่ได้ ฉันไม่เห็นด้วยเลยที่ จะเอานโยบายนี้ออกมาใช้จะเอาข้าวเก่าข้าวเน่าออกมาขายคนไทยแล้วก็จะเอาไปส่งให้คนแอฟริกา คนแอฟริกาเขาไม่ได้โง่นะทุกคน เขาก็จะต้องมีหน่วยงานตรวจสอบ เพราะว่าประเทศเขาก็มีข้าวเหมือนกันไม่ใช่หรอ คือเป็นอะไรที่แบบว่าทำลายชื่อเสียงประเทศไทยมากๆนะถ้าทำแบบเนี้ย จริง ๆ แล้วแบบทำบาปด้วยถ้าเกิดจะเอาแบบข้าวเก่าข้าวเน่ามาให้คนไทยกิน หรือว่าจะส่งไปให้ต่างชาติหรือคนชาติไหนๆจะเอาไปขายอะเรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก ฉันแบบต้องขอออกมาประณาม จริง ๆ คือแบบเป็นอะไรที่แย่มากนะ ตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาคือเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวนี้ทุกอย่างเลยคือดูเหมือนแบบเขาเป็นเจ้าของประเทศหรอหรือว่ายังไง ฉันว่าฉันจะไม่พูดแล้วนะ แต่แบบอันนี้มันรับไม่ได้จริง ๆ คือคนออกมาว่าเยอะมากคุณสุทธิชัยหยุ่นอะไรก็ออกมาว่า คือว่าจะไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแล้วนะ แต่แบบเฮ้ยคิดได้ไงอ่ะจะเอาข้าวเก่า10 ปีอ่ะมาขายให้คนไทยจะส่งไปแอฟริกา คิดว่าคนแอฟริกาเขาโง่หรอ ถูกปะแล้วฉันอยากจะเล่าให้ฟังนะว่าข้าวเมืองไทยของเราเนี่ยเป็นข้าวที่แบบมีชื่อเสียงเป็นแบบชาวต่างชาติชื่นชอบ อย่างฉันอยู่ที่เนี่ยคนที่นี่เขาก็จะชอบข้าวไทยข้าวหอมมะลิไทย เป็นอะไรที่ โด่งดังมีชื่อเสียงอ่ะ คืออันนี้เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆนะ ถ้ารัฐบาลไทยจะทำอย่างเงี้ย เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆทุกคน คือฉันไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งในเรื่องนี้นะ อยากจะให้หยุดความคิดนี้ได้แล้ว แล้วคุณภูมิธรรมอะที่แบบกินข้าวผัดกะเพราโชว์กินได้คือทำไปเพื่อ คือมัน nonsense คุณคิดว่าทุกคนเขาโง่เหรอ เขาไม่มีสมองเหรอ เขาไม่รู้เหรอว่า การที่เอาข้าวเก่ามากินอ่ะ มันมีเชื้อรา มันมีเชื้อโรค
มันมีสารอะฟลาท็อกซินซึ่งก่อมะเร็งก่อเชื้อโรค
กินแล้วทำให้เป็นมะเร็ง คือแบบอันตรายมากๆ อย่างอาหารที่เนี่ยยุเก็บ1 ปีก็ต้องทิ้งแล้วทุกอย่างอ่ะ ไม่มีเก็บค้างปีหรอกเพราะว่ามันมีสารก่อมะเร็งกินแล้วเป็นมะเร็ง อันตราย คือคุณทำอย่างเงี้ยคุณไม่ได้รักคนไทยหรอก คุณทำลายประเทศชาติ ก็คือวันนี้ฉันอยากจะออกมาพูดนิดนึงนะ ถ้าเป็นอย่างที่ประเทศที่ฉันอยู่เบลเยียมเนี่ยเขาจะเข้มงวดในเรื่องอาหาร ในเรื่องทุกอย่างอะวัตถุดิบทุกอย่าง เข้มงวดตรวจสอบแล้วไม่มีการที่จะเอามาขายให้คนในประเทศกินนะ เพราะว่าถ้ากินไปแล้วเป็นโรคเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย ก็คือเขาฟ้องร้องกันได้ทุกอย่างแล้วเขามีมนุษยธรรมมีมันสมองที่จะคิดถึงประชาชนในประเทศอะทุกคน คือเรื่องนี้ฉันอยากจะออกมาแบ่งปันและเล่าให้ทุกคนฟังว่า ประเทศที่ฉันอยู่อะเขาจะใส่ใจในเรื่องอาหารการกินมากๆเลยนะทุกอย่างจะต้องแบบสะอาด จะต้องแบบไม่มีสารพิษ หรือมีอาจจะน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะตรวจสอบเข้มงวดไม่เหมือนบ้านเราแบบมั่วๆซั่วๆแถมยังจะมีหน้าออกมาหุงกินโชว์หุงข้าวกินโชว์ผัดกะเพราอะไรแบบอุ้ยกินแล้วดีทุเรศ10 ปีนะทุกคนข้าวค้างสต็อก10 ปีแค่1 ปีก็ไม่ไหวแล้ว ปี2 ปีก็แย่แล้วนี่10 ปีอะแบบ ฉันไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยเอาสมองอะไรคิด ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้โทษรัฐบาลไทย ฉันหมายถึงว่าฉันไม่รู้ว่าคนที่คิดเรื่องเนี้ยเอาสมองส่วนไหนคิดนะ คิดออกมาได้ยังไงแบบทำร้ายประชาชนชาวไทยมากๆเลยทุกคน โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะทุกคน โอเค ฉันไปก่อน นีโอร้องไห้แล้วครับ คนนี้ก็คือบรรยากาศด้านหลังฉันนะคะ จะเป็น แพะเนาะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ ทีโอเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน เห็นว่าข้างหลังฉันปะนี่เป็นแพะแถวบ้านฉันเอง เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ไปครับ กลับบ้านแล้วเร็ว เดี๋ยว ไปลูกไป กลับบ้านแล้ว ไปดูเป็ดแล้วกลับบ้านแล้วเร็ว เดินไปจะถึงไหมเนี่ยจะถึงเป็ดไหมเนี่ย พาทุกคนเดินไปดูเป็ดก่อนกลับบ้านนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆ คือฉันจะพาทุกคนเดินไปดูเป็ดแล้วก่อนกลับ บรรยากาศจะร่มรื่นมากๆที่เบลเยียมก็คือทุกอย่างจะเป็นธรรมชาติอะสะอาดสดชื่นทุกคน ฉันชอบนะ คือแบบเขารักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีอะทุกคนที่ประเทศเนี้ยนะคะ คือการจัดการระบบของเขาดีมากๆ ก็คือเหมือนที่คุณธนาธรเขามาดูในเรื่องของการจัดการระบบเอาไว้อะ เขาก็มาดูที่เบลเยียมนี่แหละ ว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ในเรื่องของการจัดการระบบดีอะ ทุกคน คือเป็ดนี่ก็คือจะเป็นเป็ดป่านะคะ ทุกคน คือเขาก็จะออกมาทุก summer เป็ดป่าก็จะออกมา ตามฤดูกาลของเขา พอหน้าหนาวเขาก็จะเข้าไปอยู่ในที่ของเขานะทุกคน คือเรื่องเป็ดเรื่องห่านเรื่องทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างที่เบลเยียมฉันขอชื่นชมเลย ว่าเขาแบบใช้ระบบนิเวศในการแบบ ดูแลได้เป็นอย่างดีอะทุกอย่างยังคงเป็นธรรมชาติเห็นปะคือจะไม่มีจะมีใครมาฆ่าสัตว์หรือจะมาทำอะไรไม่ได้นะโดนปรับแบบมีโทษรุนแรงมากๆนะคะ ทุกคนในเรื่องของทำการทำลายธรรมชาติที่เนี่ย คือทุกอย่างเขาจะแบบ หวงแหนเอาไว้เป็นธรรมชาติทุกอย่างนะคะ คือเป็ดที่นี่สวยงามมากๆทุกคน เขาจะอยู่เป็นธรรมชาติของเขาตัวใหญ่มากเห็นปะ ตัวใหญ่มาก อยู่แบบธรรมชาติ นะคะเขาก็จะไม่ให้ใครมายุ่งกับเขานะ เป็นเป็ดเขาเรียกว่าเป็ดป่า ฉันไม่แน่ใจว่ายังไง แม่น้ำลำคลองเขาต่างๆ ก็จะแบบ เป็นบึงอย่างที่ทุกคนเห็นเลย เป็นบึงอย่างเงี้ยนะคะ เอาไว้ให้คนมาตกปลา ตกแล้วก็ต้องปล่อยกลับไปนะ เอากลับไปกินไม่ได้ คือทุกอย่างจะเป็นระบบของที่นี่นะคะ